ตอนนี้ผมใช้ The One รัชดาครับ เราอยู่กันที่ชิงช้าผีสิง ใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วฮะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ใครนะที่กำลังหาที่ถ่ายรูป หรืออยากออกมาปล่อยผีในวันฮาโลวีนนะ ตลาด The One รัชดาของเรายินดีต้อนรับครับผม เรามีที่ถ่ายรูปให้คุณแล้ว ตามผมไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่า ไปครับ อย่าลืมนะฮะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้วันฮาโลวีน ใครยังไม่มีที่นั่งชิล ยังไม่รู้จะไปถ่ายรูปที่ไหน มาเจอกันได้ที่ตลาดเดอะวันรัชดา